ตอนใส่จุกแล้วเสียงอะนะ ว่า เลยตรงนี้ไปก็
อ่ะถึงเร็วเหรอ
นี่ต้องถอดขนาดนี้เลยเหรอ
ก็แค่ปรับไปนี่
นี่ต้องถอดขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
มันมี
ต้องเร่งอีกเยอะเลยเมื่อกี้ อยู่ที่ประมาณสัก2,000
เมื่อกี้4,000แล้วไอ้รถนี้มันรอบมันจัด
ลอง
เพราะเวลาขับเสียงจะดังประมาณเนี้ย ไปแล้วไม่ได้ขึ้น
ทริปนี้ทริปซ่อมรถเลยเนี่ยไม่มีที่เที่ยวเลยมีแต่ซ่อมรถ
อย่างนี้ก็ได้ นี่ แต่ไม่ผ่านด่านขึ้นเขาใหญ่
ปั๊มหลอด
หมุนน้ำมัน เอากี่บาทครับ นิ่งว่ะ